เออไม่ล่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่หิวน่ะ เพราะงั้นกินกินไปเถอะนะ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ เธอ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ ฮะ อืม อืม นะ นะ นี่มันอะไรนะ นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฮะ อะ อะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น กับฉัน ทำไม ฮะ อะอะไร นี่มัน เกิดอะไรขึ้น กับฉัน อ่าไม่ล่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่หิวสักเท่าไหร่น่ะเพราะงั้นกินกินไปเถอะนะ เธอเธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ ทำไม เธอ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ ฮะ ทำไม เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ อ่า อ่าตอนนี้ฉันยังไม่หิวเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ฉันยังไม่หิวเท่าไหร่ เพราะงั้น อ่าตอนนี้ฉันยังไม่หิวสักเท่าไหร่เพราะงั้นกินกินไปเถอะนะ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ เธอ เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ ฮะ ฮะ นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร โอ้ย นะอะไร นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร นะ นะ นี่มันเกิดอะไร เออ นะ นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร นะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่ นะ นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไร นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ นะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมันฟิลไม่ได้ละ อ่า